งานนี้ยังไม่จบครับ คุยกันยาว ม้าลายไม่พร้อมจ่ายค่าเหนื่อยผม ซานโช 8 ล้านยูโรต่อปี ยูเวนตุสกำลังเดินหน้าอย่างจริงจังในข้อตกลงเพื่อคว้าตัวผม ปีกชาวอังกฤษรายนี้ ซึ่งผมเจดอนซานโชก็ให้ความสำคัญกับการย้ายไปตูรินเป็นอันดับแรกเช่นกัน อย่างไรก็ตามล่าสุดคอริเอเร่เดลโลสปอร์ตสื่อดังของอิตาลีรายงานว่า ผมซานโชพร้อมที่จะลดค่าเหนื่อยที่ได้รับจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อให้การย้ายไปอาลีอันสเตเดียมเป็นไปได้ ซึ่งปัจจุบันผมในวัย 25 ปี รับค่าเหนื่อย 10 ล้านยูโรต่อฤดูกาลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและผมพร้อมที่จะยอมรับข้อเสนอสัญญา 8 ล้านยูโรต่อปี อย่างไรก็ตามยูเวนตุสได้เสนอค่าเหนื่อยไปแล้ว 5 ล้านยูโร และพร้อมที่จะขยับข้อเสนอไปเป็น 6 ล้านยูโรบวกส่วนเสริม ซึ่งใกล้เคียงกับที่โจนาธานเดวิดผู้เล่นใหม่ของทีมได้รับเท่านั้น ทั้งนี้ยูเวนตุสพร้อมที่จะจ่ายเงิน 25 ล้านยูโร เพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวผมซานโชจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นทำให้เหลือเพียงแค่เรื่องค่าเหนื่อยเท่านั้น สุดท้ายก็ไม่พร้อมจ่ายตามที่ผมต้องการ งานนี้คุยกันยาว อย่าลืมติดตามเพจผมด้วยนะ และต้องการเข้าก๊วนกลุ่มฟุตบอลของผม แอดมาเลยที่บ้านเขียว @LuckyBall แล้วเจอกันครับ